ฟังนิยายตอนทั้งหมดได้ที่ Patreon Listen GT ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิป คุกสวรรค์พันธนาการรัตติกาลกลืนมรรคา บทที่ห้าร้อยเก้าสิบกายนี้พำนักเพียงใจท่านเพียงผู้เดียว พี่ชายลู่เย่ข้ากำลังจะแต่งงานแล้ว ประโยคแรกที่เปิดจดหมายมาก็ทำให้หัวใจของลู่เย่กระตุกวูบ แต่ในชั่วขณะถัดมาลู่เย่ก็หัวเราะออกมา เพราะประโยคที่สองเขียนไว้ว่าแต่ทว่าชั่วชีวิตนี้ข้าจะแต่งให้ท่านเพียงผู้เดียวต่อให้ต้องตายก็ไม่เสียใจ ไม่ว่าจะเขียนจดหมายหรือเขียนบทความประโยคแรกมักจะเป็นส่วนที่ต้องใช้ความคิดมากที่สุดและยากที่จะเริ่มเขียนที่สุด ลู่เย่พอจะจินตนาการออกเลยว่าหญิงสาวงดงามผู้นั้นคงต้องกัดปลายพู่กันครุ่นคิดอย่างหนักเป็นเวลานานกว่าจะลงหมึกเขียนได้ ตัวอักษรแต่ละบรรทัดแฝงไว้ด้วยความขี้เล่นซุกซนแต่เนื้อความนั้นกลับหนักแน่นและเด็ดเดี่ยวอย่างยิ่ง ลู่เย่จ้องมองประโยคแรกเป็นเวลานานก่อนจะกวาดสายตาอ่านต่อไป ในจดหมายฉินชิงหลีกล่าวถึงการแต่งงานระหว่างตระกูลต้านไถกับตระกูลอวินแห่งเว่ยซาน เป็นไปตามที่ลู่เย่คาดไว้บรรดาผู้อาวุโสกลุ่มหนึ่งของตระกูลอวินแห่งเว่ยซานได้ปรึกษาหารือเรื่องการแต่งงานกับตระกูลต้านไถล่วงหน้าจริงๆ ผู้อาวุโสกลุ่มนี้นำโดยเหลียงอวินจือมารดาของประมุขตระกูล ทว่าภายในตระกูลอวินเองก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่คัดค้านการแต่งงานครั้งนี้เช่นกัน กลุ่มคนเหล่านี้นำโดยอวินหลานเสวียมารดาของฉินชิงหลี การที่ตระกูลโบราณชางเซิงมีความเห็นแตกแยกกันในเรื่องการแต่งงานนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร สถานการณ์ในตอนนี้คือเหลียงอวินจึงมีท่าทีแข็งกร้าวและได้แสดงจุดยืนว่าจำเป็นต้องเห็นด้วยกับการแต่งงานในครั้งนี้ ผู้อาวุโสส่วนใหญ่ของตระกูลอวินต่างยอมรับการตัดสินใจของเหลียงอวินจือ มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่สนับสนุนอวินหลานเสวียมารดาของฉินชิงหลีซึ่งอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบ อย่างไรก็ตามอวินหลานเสวียกลับแข็งกร้าวยิ่งกว่านางกล่าวว่าฉินชิงหลีไม่ใช่ทายาทสายตรงของตระกูลอวินแต่เป็นญาติสายนอกเป็นบุตรสาวของตระกูลฉินตระกูลอวินไม่มีสิทธิ์มาบังคับให้ฉินชิงหลีไปแต่งงานเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ อีกทั้งอวินหลานเสวียยังทิ้งคำขาดไว้ว่าหากตระกูลอวินกล้าบีบบังคับนางและฉินชิงหลีสองแม่ลูกไม่เสียดายที่จะเอาชีวิตเข้าแลก เมื่ออ่านถึงตรงนี้ลู่เย่อดไม่ได้ที่จะสถานใจแม่ยายในอนาคตของเขานี่ช่างมีสง่าราศีและเด็ดเดี่ยวจริงๆและก็เพราะท่าทีอันเด็ดขาดของอวินหลานเสวียนี่เองที่ทำให้การแต่งงานครั้งนี้ติดอยู่ในสภาวะชะงักงัน จนทำให้ตระกูลอวินยังไม่อาจแสดงท่าทีที่ชัดเจนออกมาได้เสียที ในท่ามกลางสถานการณ์ที่คุมเชิงกันอยู่นี้ฉินชิงหลีจึงได้ยื่นเงื่อนไขขึ้นมาข้อหนึ่ง หากนางจะต้องแต่งงาน นางจะแต่งกับผู้ที่เป็นอันดับหนึ่งในการประลองห้าทวีปเท่านั้น ในสายตาของตระกูลอวินนี่คือเงื่อนไขที่ฉินชิงหลีตั้งไว้สำหรับต้านไถเสวียนหากต้านไถเสวียนสามารถคว้าอันดับหนึ่งในการประลองห้าทวีปมาได้ฉินชิงหลีย่อมต้องทำตามคำสัญญา ดังนั้นหลังจากที่บรรดาผู้อาวุโสของตระกูลอวินได้ปรึกษาหารือกันแล้วพวกเขาก็ติดต่อไปยังตระกูลต้านไถ ทางตระกูลต้านไถเดิมที่โกรธมากพวกเขาคิดว่าตระกูลอวินแห่งเว่ยซานไม่จริงใจเรื่องที่ตกลงกันไว้แล้วกลับปลิ้นปล้อนกลับคำช่างไม่ให้เกียรติตระกูลต้านไถเอาเสียเลย แต่ทว่าสิ่งที่เหนือความคาดหมายก็คือต้านไถเสวียนกลับตอบตกลง เขากล่าวว่าอันดับหนึ่งในการประลองห้าทวีปสำหรับข้าต้านไถเสวียนแล้วเป็นเพียงเรื่องง่ายดายราวกับพลิกฝ่ามือ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปตระกูลอวินของพวกเจ้าก็เตรียมการเรื่องการแต่งงานได้เลย คำพูดนี้ถูกนำมาถ่ายทอดให้ตระกูลอวินแห่งเว่ยซานฟัง ตระกูลอวินไม่มีความไม่พอใจใดๆแม้จะมีเรื่องขัดใจกันบ้าง แต่ในที่สุดเรื่องก็ตกลงกันได้เสียที เมื่ออ่านถึงตรงนี้ลู่เยี่ยกลับหัวเราะออกมา แม่นางชิงหลียังคงเฉลียวฉลาดเหมือนเคย เพราะในความคิดของเขาเงื่อนไขที่ฉินชิงหลีเสนอมาล้วนเตรียมไว้เพื่อตัวเขาเองอย่างชัดเจน เป็นไปตามคาดในจดหมายฉินชิงหลียังพูดถึงอีกว่าขอเพียงในการประลองห้าทวีปเขาสามารถคว้าอันดับหนึ่งมาได้เขาก็จะสามารถมารับตัวนางออกไปจากตระกูล อวินได้อย่างสง่าผ่าเผย นี่ต่างหากคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของฉินชิงหลี ชิงหลีเคยเห็นข้าที่สนามรบท้าสวรรค์และรู้ถึงความสามารถของข้า นางคงแน่ใจว่าข้ามีฝีมือพอจะคว้าอันดับหนึ่งในการประลองห้าทวีปได้ นางถึงได้กล้าเสนอเงื่อนไขเช่นนี้ออกมา ลู่เยี่ยคิดในใจแต่ทว่าข้าจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดและจะไม่มีวันยอมให้เกิดเรื่องผิดพลาดใดๆขึ้น ในขณะนี้จิตใจของลู่เยี่ยสงบนิ่งลงอย่างแท้จริง สำหรับตระกูลอวินแห่งเว่ยซานแม้เขาจะรู้สึกขุ่นเคืองแต่หากไม่ถึงที่สุดเขาก็ไม่อยากสร้างความเป็นศัตรูกับตระกูลอวินแห่งเว่ยซาน ประการหนึ่งเพราะนั่นคือตระกูลที่มารดาของฉินชิงหลีอยู่ ประการที่สองคือเกี่ยวข้องกับอวินเจิ้นเทียน เมื่อครั้งอยู่ในสนามรบนอกอาณาเขตอวินเจิ้นเทียนดูแลลู่เยี่ยเป็นอย่างดีปฏิบัติต่อกันเหมือนสหายต่างวัย ยามนี้ในทะเลแห่งจิตสำนึกของลู่เยี่ยยังมีรอยประทับของบรรพจารย์ที่อวินเจิ้นเทียนทิ้งเอาไว้ และอวินเจิ้นเทียนก็มาจากตระกูลอวินแห่งเว่ยซานเช่นกัน ในสถานการณ์เช่นนี้หากมีวิธีอื่นที่จะแก้ปัญหาเรื่องของฉินชิงหลีได้ลู่เยี่ยย่อมไม่เลือกที่จะเป็นศัตรูกับตระกูลอวินแห่งเว่ยซาน ที่ท้ายจดหมายฉบับนี้คือบทกวีบทเล็กๆที่ฉินชิงหลีเขียนไว้ แม้สมุทรล่มสลายสุริยันจันทราดับสูญกายนี้พำนักเพียงใจท่านเพียงผู้เดียว หมื่นกันมาลายสิ้นดาราร่วงหล่นยังคงถืออัฐิกราบไหว้ร่วมวิวา ลู่เยี่ยอ่านจบหัวใจก็พลันสั่นสะเทือนไม่อาจสงบใจลงได้เนิ่นนาน ความรู้สึกของฉินชิงหลีที่มีต่อเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงหนักแน่นดั่งหินผาที่ไม่เคยเคลื่อนย้ายมาแต่โบราณกาล ไม่ว่าจะเป็นตอนอยู่ที่ต้าเฉียนหรือยามนี้ในดินแดนหลิงชางนางก็ยังคงเป็นเช่นเดิมเสมอมา จะไม่ให้ลู่เยี่ยรู้สึกสะเทือนใจได้อย่างไร ข้าลู่เยี่ยมีดีอะไรหนอถึงได้รับความรักจากแม่นางที่ดีเช่นนี้ ลู่เยี่ยถอนหายใจ เขาเก็บจดหมายและเก็บรักษาไว้อย่างระมัดระวัง หลังจากครุ่นคิดครู่หนึ่งเขาก็เขียนจดหมายตอบกลับไปฉบับหนึ่ง กายมอบให้ขุนเขาและสมุทรจนสิ้นสูญจิตวิญญาณหลอมหล่อเป็นสัตย์ปฏิญาณดั่งศิลาทอง แม้นตายตกก้าวครามีอาจคลายปณิธานจากขอต่อคำมั่นสัญญาณปรโลก นี่เป็นบทกวีบทหนึ่งและที่ท้ายจดหมายลู่เย่เขียนเพียงประโยคที่เรียบง่ายที่สุดว่ารอข้าไปรับเจ้านะ เมื่อเขียนเสร็จลู่เย่ก็มอบจดหมายให้กับชาวผูกำชับเขาให้ใช้วิธีเดียวกันส่งมอบให้แก่อวินพั่วลู่ ลู่เย่มั่นใจว่าเมื่ออวินพั่วลู่ได้เห็นจดหมายเขาย่อมต้องส่งต่อให้ฉินชิงหลีแน่นอน หลังจากจัดการเรื่องนี้เสร็จลู่เย่ก็รีบไปหาเชาอู่ในทันที เจ้าช่วยเล่าเรื่องการประลองห้าทวีปให้ข้าฟังหน่อย ลู่เย่แจ้งจุดประสงค์ของตน เชาอู่รู้สึกตกใจมากขั้นใต้เท้าไม่ได้บอกหรือว่าไม่สนใจการประลองห้าทวีปหรอกหรือแต่ทำไมอยู่ดีๆถึงเปลี่ยนใจเสียแล้วล่ะ อย่างไรก็ตามเชาอู่ยังคงอธิบายอย่างอดทน ที่เรียกว่าการประลองห้าทวีปเป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมายาวนานของดินแดนหลิงชาง ทุกๆร้อยปีจะมีการจัดขึ้นครั้งหนึ่ง และเจ้าภาพในการจัดการประลองห้าทวีปครั้งนี้ก็คือตำหนักดาบเทศเวียนแห่งทวีปอู่จง ตำหนักดาบเทศเวียนลู่เยี่ยไม่รู้สึกแปลกใจกับชื่อนี้เลย สำนักชั้นยอดแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นสำนักวิถีดาบอันดับหนึ่งในทวีปอู่จง เป็นผู้นำของสำนักผู้ฝึกดาบทั่วทั้งใต้ล่าภายในสำนักมีผู้ฝึกดาบมากถึงหนึ่งแสนคนในขณะเดียวกันตำหนักดาบเทศเวียนยังเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งวิถีดาบที่ได้รับการยอมรับจากห้าทวีปแห่งดินแดนหลิงชาง และเหตุผลที่ลู่เย่คุ้นเคยก็เป็นเพราะว่าในบรรดารอยประทับของบรรพจารย์ทั้งสิบเก้าท่านในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาหนึ่งในนั้นมาจากตำหนักดาบเทศเวียน บรรพจารย์ผู้นั้นมีนามว่าหวงจิวหลินวิถีดาบเข้าขั้นเทพ อย่างไรก็ตามหวงจิวหลินเป็นคนเงียบขรึมนิสัยทื่อมาลื่อแทบจะไม่มีมิตรสหายเลย แม้แต่กับลู่เย่เองก็แทบไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับหวงจิวหลินมากนัก แต่ทว่าหวงจิวหลินกลับเคยช่วยชีวิตลู่เย่ไว้มากกว่าหนึ่งครั้ง ในศึกสุดท้ายณสนามรบนอกอาณาเขตหวงจิวหลินตายอย่างสมศักดิ์ศรีที่สุด ร่างกายของเขาจิตเทวตลอดจนพลังบำเพ็ญทั้งหมดต่างถูกเผาผลาญจนถึงขีดสุดหลอมรวมเข้ากับดาบที่พร้อมจะตายไปพร้อมกับศัตรูสังหารศัตรูหลายคนและตัวเขาองค์ก็ดับสลายไปอย่างสิ้นเชิงเพราะการกระทำนี้ ในใจของลู่เย่หวงจิวหลินเป็นผู้อาวุโสที่เข้าถึงได้ยากและยังเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งวิถีดาบที่ทุกคนล้วนเคารพนับถือ ยามที่อยู่ในสนามรบนอกอาณาเขตภายใต้คมดาบของเขาเขาได้สังหารเทพมารมาแล้วนับไม่ถ้วน และช่วยคลี่คลายวิกฤตให้กับฝ่ายดินแดนหลิงชางมามากมายนับไม่ถ้วน และตามที่เชาอู่กล่าวไว้การประลองห้าทวีปครั้งนี้จะถูกจัดขึ้นโดยตำหนักดาบเทศเวียน กำหนดเวลาคือสามเดือนให้หลัง สถานที่จัดตั้งอยู่ในเขตหวงห้ามโลหิตวิญญาณ ผู้เข้าร่วมการประลองห้าทวีปไม่จำกัดฐานะไม่ว่าจะเป็นผู้ใดไม่ว่าจะมาจากขุมอำนาจใดล้วนสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมได้ แต่จำเป็นต้องมีพลังบำเพ็ญในขอบเขตปฐมลึกลับ ผู้ฝึกตนห้าขอบเขตล่างไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมเลยแม้แต่น้อย เมื่อได้ทราบเรื่องนี้ลู่เย่ก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย นั่นหมายความว่าเขาจำเป็นต้องยกระดับพลังบำเพ็ญให้ถึงขอบเขตปฐมลึกลับให้ได้ภายในสามเดือนถึงจะมีคุณสมบัติเข้าร่วมการประลองห้าทวีปได้ รับฟังนิยายตอนทั้งหมดจนจบได้ก่อนใครได้ที่ Patreon Listen GT ลิงก์และวิธีสมัครอยู่ในคำอธิบายคลิป หรือถ้าดูแล้วไม่เข้าใจสามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน